ภัตตาหารมีนึ่งปลาด้วยเยอะเลยตัวใหญ่ด้วยพร้อมด้วยสังฆทานนี่มีอะไรนะ
มียารักษาโรคครับ
สังฆทานมียาสามัญประจำ ประจำบ้านแล้วก็มีสังฆทานด้วยนะขอให้โยม
ครับ
เพื่อได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์ในการทำบุญวันนี้ด้วยกันกล่าวคำถวาย ภัตตาหารด้วยถวายสังฆทานด้วยกล่าวนะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุ
สาธุสาธุคำคูณคำคูณตรวจน้ำไหมเนาะ
ตรวจแล้วครับ
สาธุสาธุน้ำเป็นน้ำเป็นปากมีเจ้าธรณีเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุอันนี้ไปลงตู้ด้วยนะโยมบนถ่ายตัวนี้
ครับ